ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ก็ประจำวันพุธที่ 31 นะครับก็มาลุ้นกันเนาะสำหรับเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยครับที่ไม่จับ 91 <laughs> ไปคิดว่าจับ 6 เหมือนกันครับแต่ 6 ก็ไม่ได้คิด 6 มันจะแยกเลยนะ 6 ก็แยกอีกต้องขออภัยสำหรับขาเจาะขารูดก็เทต่อไปนะครับลุ้นกันต่อบ่ายครับผมทันตัวเปิดบ่ายที่ 97781 ครับ 97781 นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันครับท่านใดชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่เดินดีสุดคือ6นะครับถ้าใครไม่สนใจอะไรเลยก็วิ่งบนรุ่นล่าง6ไปแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบจับคู่ให้มันเด้งบนล่างนะครับแต่จะมาหรือไม่มาอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับ และที่เล็งไว้ เลขเหลือครับเลขเหลือ2 3 5 3วันที่ผ่านมาเลขเหลือไม่มาสักตัวเลย <laughs> ไม่มาเลขเหลือบาทไม่มาสักตัวครับผมก็เลยมองข้ามเลขเหลือไปนะครับ2 3 5แต่ถ้ามาเลขเหลือขออภัยแล้วกันนะครับวันนี้ คิดจากตัวปิดเช้าจากตัวเปิดตลาด มันไปคนละทางมันไม่เป็นแนวทางเดียวแบบเมื่อวานนะครับมันไปคนละทางเลยเช่นที่จับได้คือ1เลยคือ ท้าย9บนล่างหรือไม่ก็เด่นสุด9นะครับและถ้าเด่นจากตัวเปิด มันตัวเปิดบ่าย 97781 มันจะได้7กับ1นะครับมันจะได้7กับ1เล็งไว้ตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะยกเนี่ยผมจะพิมพ์ให้ก่อนกันแล้วผมตัดสินใจว่าผมเลือกอะไร9ทับ9 9บนล่างนะครับ9บนล่าง ท้าย6ท้าย2นะครับและความน่าจะเป็น1คือท้าย7ท้าย1ซึ่งมันเยอะมากผมก็พยายามจะรวมล่างกันครับซึ่งมันรวมล่างกันแล้วมันจะได้3มันจะได้ประมาณ4คู่ที่ผมชอบนะ4คู่ที่ผมชอบแต่4คู่มันเยอะไปผมก็เลยจะตัดให้เหลือแค่3คู่แล้วก็ติดตัวกันเป็น1หางนะครับใครจะลองวินถ้าวิน ที่ผมเล็งไว้ง่ายๆคือเล็งไว้1 2 1 3 7 2 1 3 7คู่หนึ่งแล้ว2 1 3 7นะครับไอ้คู่นี้ผมทิ้งไปผมไม่ได้เอานะครับ2137และคู่ของกรณีท้าย2ท้าย7ไอ้ท้าย1ท้าย7มันจะได้กับ7187อันนี้ ผมติดไปอยู่แล้วนะครับ7187เนาะสรุปแล้วผมชอบ9ครับผมชอบ9จากตัวเปิดเช้านะครับจากตัวเปิดเช้าในสุด9ครับ09 49เล่นตัวเปิดเช้าเลย89 69นะครับ แล้วก็ชุดเมื่อกี้87 78เมื่อเช้าต้องขออภัยที่ดูตารางผิดบางครั้งลองย้อนกลับไปดูตารางด้วยนะ ครับ อันนี้เป็น 3 คู่ที่ผมชอบนะครับร้อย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 นี่มีปัญหาคือร้อยอะไรดี101 101ไหม108ไหมแต่ส่วนมากถ้า4จะมากับ9นะ100มา4ครับ100มา4 100มา4เนาะ ก็มีตัวนึงที่ผมแถมไปคือ7997ครับ7997นะครับติดไป7997ตัวละบาทแล้วแต่ละกันนะครับ3ตัวก็จะเป็น409 489 487 449 499 469 471แล้วก็479ครับ กลัวเบิ้ล99เหมือนกันนี่เนี่ย <laughs> ครับบ่ายนี้ผมชอบชุดนี้ครับยังไงก็ถ้าชอบตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านครับถ้ามาความน่าจะเป็นอื่นคือท้าย2ท้าย6ที่เดินอยู่ทุกวันนะแต่ผมไม่เอาวันนี้ถ้ามาขออภัยแล้วกันครับสวัสดีครับ